การเงินและโชคลาภของชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกรอยู่ใต้อิทธิพลของดาวเสาร์ ทำให้เจ้าชะตาเป็นคนที่ตระหนี่ถี่เหนียวไม่ยอมจ่ายไม่ยอมใช้เงินง่ายๆ ความจริงไม่น่าเรียกเช่นนั้น เพราะชาวราศีมังกรถึงจะไม่เป็นคนตระหนี่ แต่เป็นคนที่รู้จักใช้เงิน ระมัดระวังอย่างมากในเรื่องเงิน เขากลัวว่ามันจะหมดหรือไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นการที่เขาใช้เงินอะไรลงไป เขาจะต้องคิดและพิจารณาโดยรอบคอบแล้วว่ามันจะทำให้เขาประสบความลำบากยุ่งยากในตอนหลังหรือไม่เพียงใด ตามปกติชาวราศีมังกรไม่ค่อยยอมเสี่ยงในการประกอบอาชีพหรือในการทำมาหากิน เพราะฉะนั้นเงินที่เขาได้มานั้น ไม่ใช่เรื่องที่จะได้มาง่ายๆเหมือนคนอื่นเขา จำเป็นอยู่ที่จะต้องรู้สึกอย่างว่าคุณค่าของมันและความหายากนั้นมันเป็นอย่างไร ชาวราศีมังกรเป็นคนที่มีความมานะพยายามอย่างแรงกล้า มีความทะเยอทะยานสูงไม่น้อยกว่าคนราศีอื่น เขามุ่งไปข้างหน้าเสมอ และสู้เสมอกับชีวิตและการงาน เขาต้องการเกียรติยศชื่อเสียงและเงินอย่างมากเช่นเดียวกับคนอื่น เขาทำงานได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงานที่ใช้กำลังหรือสมอง ไม่ว่าจะด้วยการวางแผนหรือยุทธวิธี ความสามารถของเขาก็ไม่น้อยไปกว่าคนอื่นเลย ในเรื่องของการลงทุน ถ้าเขาจะลงทุนหรือทำงาน เขาพร้อมที่จะก้าวไปสู่งานใหญ่ๆ ยิ่งใหญ่เท่าใดก็ได้เท่าที่เขาพอใจ จากจุดเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ เขาก็จะวางแผนว่ามันจะต้องยิ่งใหญ่ หรือมันจะต้องเติบโตไปข้างหน้าอย่างที่สุด ชาวราศีมังกรจึงดูเหมือนเป็นคนที่ไม่ค่อยร่ำรวยหรือมีฐานะการเงินไม่ดีหรือลำบากในเรื่องเงินมาตลอดชีวิต แต่ถ้าถึงคราวที่เขาจะประสบความสำเร็จแล้ว เขาก็จะไม่มีวันตก ฐานะของเขาจะไม่มีวันคลอนแคลน ไม่มีวันล้ม เหมือนชาวราศีอื่นที่อาจจะล้มลุกคลุกคลาน ประเดี๋ยวมีประเดี๋ยวไม่มี ก็อาจเป็นอย่างนั้นได้